และขอเรียนเชิญท่านพีรศักดิ์หินเมืองเก่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้เรียนเชิญค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพีระศักดิ์ หินเมืองเก่าเป็นประธานเปิดบูธโตโยต้าฉลองครบรอบ 50 ปี และเยี่ยมชมกิจกรรมภายในบูธอย่างเพลิดเพลินที่มาร่วมสร้างสีสันในงานเทิดพระเกียรติเสด็จเตี่ยและงานกาชาดประจำปี 2555 โดยกิจกรรมดังกล่าวนายพีระศักดิ์ หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนางกันธนาหินเมืองเก่านายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในบูธของบริษัทโตโยต้าที่มาออกร้านจัดแสดงมอเตอร์โชว์ภายในงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และงานกาชาดประจำปี 2555 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและผู้มาเที่ยวชมงานเป็นอย่างมากทั้งยังได้นำศิลปินดารานักแสดงนักร้องมาร่วมกิจกรรมด้วยในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็ได้นั่งชมการแสดงในพิธีเปิดโดยเฉพาะการแสดงของยอดมนุษย์หรือมนุษย์หุ่นยนต์ที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ด้วยความสนุกสนานและเพลิดเพลิน
องศาการเปิดปิดที่เหมาะสมค่ะจึงส่งผลให้แรงต่อเนื่องด้วยความเร็วรอบตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบสูงค่ะเชิญท่านผู้ว่าทางด้านหลังตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่หน้านี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์โตโยต้า D4D 2,500 ซีซีนะคะซึ่งจะสังเกตเห็นว่ามีไฟในกระบอกสูบสีที่ต่างกันนะคะสีแรกค่ะสีน้ำเงินคือจังหวะดูดอากาศสีที่2สีเขียวคือจังหวะอัดอากาศสีที่3สีแดงคือจังหวะระเบิดและสีที่4สีเหลืองคือจังหวะคายไอเสียนะคะและไฟวิ่งสีแดงที่เห็นอยู่ค่ะทางเดินน้ำมันเชื้อเพลิงสู่รางคอมมอนเรลไปยังหัวฉีดในแต่ละหัวค่ะ
และทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการทำงานนะคะของเทคโนโลยีไดมอนด์เทค
ค่ะยกพื้นสูงเพื่อการป้องกันฟันฝ่าอุปสรรคที่เหนือกว่ารถกระบะทั่วไปค่ะ
พร้อมกับระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ Double Wishbone และ Coil Spring ที่จะให้การทรงตัวที่นุ่มนวลและเกาะถนนได้เป็นอย่างดีค่ะและพลังงานเชื้อเพลิงแบบ 2 ระบบ นั่นก็คือน้ำมันเบนซินและก๊าซ CNG ค่ะ
ค่ะซึ่งสำหรับทางด้านนี้นะคะด้านหลังเราจะมีรับความปลอดภัยเพราะว่าเราได้ประกอบมาจากโรงงานโตโยต้าพร้อมกับดีไซน์ที่สวยหรูกับแอคไลเนอร์ด้วยค่ะ
ค่ะเรียนเชิญที่จุดต่อไปเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าท่านผู้ว่าจะได้รางวัลอะไรนะคะแต่ดูท่าทางน่าจะเป็นรางวัลใหญ่
ค่ะ นาฬิกาแขวนผนังค่ะ
โอ้ ท่านผู้ว่าจับได้เป็นนาฬิกาแขวนผนังนะคะ มือทองมากๆเลย
จับได้รางวัลใหญ่ในค่ำคืนนี้เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อาจจะนึกไม่ออกนะคะนี่เลยค่ะเรามีตัวอย่างนี่ค่ะด้านนี้ค่ะ
ตัวอย่างด้านล่างน่าคุ้นมากนะคะ
มีอันนี้เป็นเจนะคะและอันนี้เป็นครู่เนี่ยเดี๋ยวจะออกมาเจอ
หนูเอง ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณลักษชัยโชติมูลค่ะผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายเขตการขาย 2 ภาคใต้บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบนเวทีนะคะเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะคุณอิทธิลิมสถายุรัตน์ค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดและการบริการหลังการจำหน่ายบริษัทโตโยต้าชุมพรผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเรียนเชิญค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนต้องการภาพนะคะยกมือบอกได้เลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจไปพร้อมกับแสงสีเสียงแบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะ
ค่ะ
การขาย 2 ภาคใต้บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมกิจกรรมด้านในชั้นโดมของโตโยต้านั่นเองและเรียนเชิญทุกท่านเยี่ยมชมกันได้ตามอัธยาศัยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราจะพาทุกท่านนะคะไปร่วม